สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ ช่อง kuleechannel นะคะ แล้วก็ FC แฟนคลับหล้าน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มีข่าวดีข่าวดีนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มีหัวข้อดีๆมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่20วันที่30นะคะวันที่30กรกฎานะคะ หลังจากเมื่อคืนนะคะก็ได้ไปชมบรรยากาศนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อค่ะที่เขามาชมคลิป มากดติดตามมาคอมเมนต์ มาให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ในช่อง kuleechannel นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องประเด็นสำคัญก็คือเรื่อง พี่น้องคือสิเห็นนะคะเมื่อคืน งานเมื่อคืนนะคะประเด็นสำคัญคือสิเว้าถึงพ่อบอสโจ พ่อลูกคู่บุญของอีหลาน้อยเฮานะคะ ฟังชัดๆจากปากพ่อบอสโจ โปรเจกต์ใหญ่น้องอุ๋งอิ๋งทำไมจึงกั้นไว้มานานขนาดนี้นะคะเป็นหยังจึงกั้นไว้มาดนเป็นหยังจังบ่ ให้ได้เห็นโปรเจกต์นี้ตั้งนานแล้วหลายเดือนมาแล้วนะคะหรือว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดวงสองเดี๋ยวเราไปฟังแล้วก็ไปติดตามเบิ่งเด้อค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ โปรเจกต์ใหม่ของอีหลานะครับ ซึ่งพ่อโจจะต้องเตรียมครับว่าสิเป็นเรื่อง ของในส่วนก็สิปล่อยไปเป็นเบอร์เป็นเบอร์ได้ไหมเนี่ย
อืม
เป็นเบอร์เป็นเบอร์ถึงวันเวลาเด้วันเวลาเป็นตัวจัดสรรนี่ครับวันเวลาเป็นตัวจัดสรร กับผลงานใหม่ผลงานชิ้นใหม่
ครับ
รวมไปถึง ผลงานเพลงที่จะประกอบภาพยนตร์คายอ้อ
ภาพยนตร์แน่
นี่ตรงนี้ก็ไม่ครับนี่แล้วก็ผลงานหน้าเวทีแล้วก็สคริปต์หน้าเวทีแล้วก็ซิงเกิล
ครับ
ที่จะมาปล่อย นะครับเราก็ต้องโอ้คิดหนักอยู่ครับกับทีมเพลง คิดหนักอยู่นะครับกับทีมเพลงว่าสิเอาแบบจังใดดีเพลงแบบใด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 นะครับเดี๋ยวปรึกษากับทีมเพลงซึ่งเราก็เป็นหัวเรือในการที่คิดโปรเจกต์ พี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ รอลุ้นเพราะว่าหลายคนถามหาก็คือผมว่าแหละครับบางครั้งคือ <coughs> เราปล่อยไปเมื่อกี้นี่ถ้าเราปล่อยไปเยอะมัน
ก็คือสิได้ฟังเนาะค่ะจากความรู้สึกของบอสโจ รู้สึกว่าบอสโจเพิ่นเล่าอย่างมีความสุขนะคะเบิ่งแววตาแล้วก็รอยยิ้มของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มีความสุขในการที่บอสโจสิภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ มื้อวันสุดท้ายของมินิก็คือมื้อคืนวันอยู่ไกลก็ไปเพื่อไปให้กำลังใจ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญไปให้กำลังใจอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะเด้อได้ไปถ่ายรูปแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะได้ไปฟังเสียงน้องฮ้องอย่างชัดเจนลำโพงนั่นก็คือเพิ่นสิจ้างเขามานะคะก็จะเห็นได้ว่าเสียงมิกเข้ากันกับอีหลาน้อยแฮงนะคะสุดยอดจริงๆขอบอกเด้อพี่น้องเด้อได้ไปอยู่ตรงจุดนั้นแล้วทำให้ปลื้มใจมีความสุขนะคะพ่อบอสโจเพิ่นก็เอาใจใส่ลูกสาวตั้งแต่การแต่งตัวนะคะดูแลลูกสาวนะคะแต่งลำเพลินให้นางนะคะนางก็ใส่ชุดสีม่วงเมื่อคืนนะคะพ่อบอสโจเฮาก็ใส่สีขาวพ่อลูกคู่บุญเด้อพี่น้องเด้อนะคะ บอสนี่น่าจะมาทางน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนี่เป็นพ่อลูกคู่บุญกันจริงๆนะคะจังใดก็ฝากเบิ่งเอากันนะคะซึ่งในมื้อวานนี้ครูลีก็ได้ต้องขอบคุณ พ่อบ้านนะคะที่พาไปก็ ได้รีวิวว่าจากการไปก็คือนั่งรถไปส่งที่กรุงธนนะคะสามแยกกรุงธนแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าสีน้ำเงินไปนะคะด้วยสูงวัยก็เลยเสียแค่19 บาท2คนก็38 บาทแล้วก็ย่างไปอีกค่ะไปถึงลาดพร้าวนะคะลงลาดพร้าวก็ต่อขึ้นไปขึ้นสายสีเหลืองอีกคนละ20 บาท ก็ประมาณไปถึงหันกับบ่นานค่ะครึ่งชั่วโมงก็ถึงนะคะได้ไปให้กำลังใจอีหลาน้อยได้ไปให้ทิปได้ถ่ายรูปพร้อมนะคะก็ได้ไปจับมือพ่อบอสโจนะคะแล้วก็อีกอย่างเมื่อวานนี้ก็ได้ไปสมัครโรงเรียนนะคะโซเชียลก็คือการทำ หารายได้บนอากาศนะคะที่จะเปิดสอนในวันที่3ก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปชมคลิปนั่นครูลีก็มีรูปนั่นให้เบิ่งว่าการที่เราจะไปเรียนค่าใช้จ่ายก็คือ 4,888 บาททักเข้าไปหลังบ้านของบอสโจนะคะแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ไทยพาณิชย์ของแม่นุชนะคะก็จะมีรายละเอียดให้พี่น้องผู้ใดสนใจทักเข้าไปหลังบ้านวันที่3นะคะอบรมตั้งแต่ 10 โมงเช้าใช้เวลาอบรมทั้งหมด5ชั่วโมงเด้อพี่น้อง kuleechannel ได้ไปสมัครแล้วนะคะฝากทุกคนเบิ่งช่องให้กำลังใจ ติดตามด้วยนะคะนึกว่า ช่องเล็กๆให้ได้เกิดนะคะลองพัฒนาสมองเจ้าของลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดนะคะก็ฝากพี่น้องทุกคนนะคะฝากพี่น้องทุกคนมื้อคืนนี่ก็บอสโจก็มาฮ้องเพลงบ่ธรรมดานะคะฮ้องเพลงก็อู้ยได้ค่าทิปหลายอยู่เด้ค่ะปานว่าอันลูกสาวนะคะเตรียมยอดนะคะเขาก็จะชมพ่อโจสุดยอดนะคะเป็นที่เห็นอีหลาเหมือนลูกในสายเลือดของพ่อโจ เป็นกำลังใจเด้อให้ฮักให้แพงอีหลาหลายๆนะคะแล้วก็บอสโจก็เอาเรื่องคุณภาพนะคะเพราะว่าบอสโจเพิ่นก็สิเบิ่งว่า FC แฟนคลับนี่ติดตามอีหลาน้อยส่ำใดมื้อคืนเป็นมื้อประจักษ์สายตานะคะพี่น้อง FC แฟนคลับมาให้กำลังใจหลายหลายนะคะล้นเวทีเต็มเลยค่ะเก็บคนละ200บาทครูลีก็เสีย200บาทแต่เก้าอี้นั่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อพวกเฮาก็มาเตรียมใจเตรียมตัวดันเพลงน้องอุ๋งอิ๋งให้ได้2ล้านวิวใน1วันนะคะมาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวเจ้าพ่อลำเพลินเก่งอยู่แล้วนะคะนางก็ถูกฝึกให้เป็นคนเก่งคนต่อสู้ชีวิตมาแต่แรกแล้วเหมือนผู้เป็นพ่อนะคะในวันที่พ่อไม่ได้ไปกับลูกสาวลูกสาวก็ไปในซุปเปอร์เทนวันนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมีความสุขที่เขาไปชมอีหลาหน่อยของเฮาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรืออุ๋งอิ๋งรัตนาพรนะคะ บอกเลยว่าบอสโจนะคะฟังเพลงอีหลาจนติดหูเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะสร้างบ่สมน้องฮักสองเพลงนี่ร้องง่ายติดหูเลยนะคะนี่ล่ะค่ะก็เว้าสู่พี่น้องฟังนะคะเนาะ พี่น้องนะคะสิเห็นได้ว่าบอสโจนะคะเรามองเห็นอีหลาน้อยไก่มองไปแล้วว่าอีหลาน้อยเก่งขึ้นนะคะเขาเรียกว่า entertain ตัวเองได้แล้วนะคะโดยที่ไม่มีพ่อแต่พ่อก็ด้วยความห่วงพ่อก็อยู่บ้าน อยู่หมู่บ้านตรงพระราม5นะคะรอฟังข่าวลูกสาวนะคะสมกับที่เป็นลูกพ่อบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงปังๆดังๆทั้งพ่อทั้งลูกพ่อลูกคู่บุญเด้อพี่น้องเด้อเฮาเป็น FC เป็นแฟนคลับแล้วก็เป็นผู้ที่ต้องให้กำลังใจอีหลาน้อยของเฮานะคะเนาะ สังเกตว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ พ่อหวังดีลูกกตัญญูคู่กันนะคะพ่อเดินนำลูกเดินตามสมกับคำว่าพ่อลูกคู่บุญเด้อพี่น้องนะคะเรามารอชมมาเชียร์นะคะมาให้กำลังใจบอสโจที่เพิ่นจะสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อด้วยนะคะเราก็ค่อยสังเกตว่าหรือว่าอาจจะมองเห็นหรืออาจจะมองไม่เห็นหรืออาจจะคิด แล้วเกิดว่าจะจริงหรือไม่เราก็ต้องติดตามชมนะคะให้กำลังใจอีหลาน้อยนะคะทำไมบอสโจไม่ปล่อยเพลงให้อีหลาน้อยต่อเนื่องและดีใจที่อีหลาน้อยเก่งขึ้นนะคะพ่อวางงานให้ทำได้อย่างเรียบร้อยและดีน้องแข็งแกร่งขึ้นนะคะพ่อก็ซ้อมเบิงลูกนะคะลูกก็ตั้งใจเฮ็ดนะคะเขาถึงเรียกว่าพ่อลูกคู่บุญรักอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะรอชมรอเชียร์นะคะอุ้ยบ่ต้องกลัวนะคะรอชมรอเชียร์ดีค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ขออวยพรให้พ่อบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งจงปังปังทำอะไรก็ราบรื่น และวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ การสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อจะรอชม แล้วก็รอเป็นกำลังใจให้สุดท้ายท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เขามาชม เขามากดถูกใจ แล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทอง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน สวัสดีค่ะ